เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาที่เคารพ ดรวรวุฒิคุณปทุม วิชาการพัฒนาวิชาชีพทางการศึกษา หกหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ กับผมนายวันชัยเรืองคำพัฒน์ รหัส หกแปดศูนย์ห้าสองศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้า พุทธบริหารการศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอทฤษฎีการบริหารนะครับ ก็คือทฤษฎี พี โอ ซี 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 ของอองรีฟาโยนะครับ หลักการและความสำคัญของทฤษฎีนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง การแบ่งหน้าที่และการทำงาน สอง อำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ สาม ระเบียบวินัย สี่ เอกภาพแห่งการบังคับบัญชา ห้า เอกภาพของทิศทางการดำเนินงาน หก ผลประโยชน์ส่วนรวม ส่วนผลประโยชน์ส่วนตนเป็นรองกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม เจ็ด การให้ผลประโยชน์ตลอดจนค่าตอบแทน แปด สมดุลของการรวมและการกระจายอำนาจ เก้า สายการบังคับบัญชา สิบ ความเป็นระเบียบวินัย ระเบียบเรียบร้อยและความพร้อมในการทำงาน สิบเอ็ด ความเสมอภาค สิบสอง เสถียรภาพในการทำงาน สิบสาม เสถียรภาพในการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ สิบสี่ ความเข้าใจและการไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับกระบวนการตามทฤษฎีนะครับ หลักการเรื่องแนวคิดนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ คือตัวที่หนึ่งตัว P ครับ Planning นะครับ คือการวางแผน ตัวที่สองคือตัว O Organizing นะครับ การจัดองค์กรนะครับ ตัวที่สามคือตัว C Commanding นะครับ ก็คือการบังคับบัญชาสั่งการนะครับ ตัวที่สี่ก็คือตัว C อ่า Coordinating นะครับนะครับ ก็คือการประสานงาน ห้า คือตัว C นะครับ C ตัวสุดท้ายคือ Controlling นะครับ ก็คือการควบคุมนะครับ ส่วนบทคัดย่อนะครับ ทฤษฎี พี โอ ซี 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 ของ ออริฟายโย นะครับ เป็นแนวคิดการบริหารนะครับ การจัดการเชิงปฏิบัติการนะครับ ที่คิดค้นเพื่อรองรับการทำงานกับคนหมู่มากนะครับ แต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับขนาดขององค์กรได้นะครับ ขนาดของจำนวนและประเภทของธุรกิจนะครับ เพราะหลักการนี้มีความเป็นสากลที่ปรับใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยทุกสายงานนะครับ ทุกอาชีพ ถึงแม้หลักการนี้นะครับจะเป็นหลักการที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ แต่หัวใจหลักของการบริหารจัดการนี้ยังคงมีผลประโยชน์ ยังมีประโยชน์นะครับ ยังใช้ได้ดีในยุคสมัยปัจจุบันนะครับ ซึ่งหลายองค์กรก็ได้นำเอา พี โอ ซี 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 นะครับ ไปประยุกต์ใช้เป็นหลักการในการบริหารองค์กรของตนได้อย่างประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะครับ และต่อมานะครับก็จะมานำเสนออ่า ผลงานวิจัยนะครับของภาวะผู้นำนะครับของต่างประเทศนะครับ ก็คือของประเทศจีนนะครับ ซึ่งผู้วิจัยคือเหวยลี่นะครับ ชื่อเรื่องวิจัยก็คือผลกระทบของภาวะผู้นำนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่มีต่อความตั้งใจในการลาออกของพนักงานนะครับ กรณีศึกษาของอุตสาหกรรมไฮเทคในประเทศจีนนะครับ ซึ่งเขาได้กล่าวว่านะครับ การวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความตั้งใจในการลาออกงานในการลาออกจากงานของพนักงานนะครับ ในอุตสาหกรรมไฮเทคของประเทศจีนนะครับ โดยมุ่งเน้นผลคือภาวะผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ความสัมพันธ์กับการระบุตัวตนขององค์กรนะครับ และความพึงพอใจในการสื่อสารงานวิจัยนี้นะครับ ใช้ระเบียบวิธีวิจัยแบบผสมผสานนะครับ โดยเก็บข้อมูลเชิงปริมาณผ่านแบบสอบถาม และเชิงคุณภาพผ่านการสัมภาษณ์นะครับ จากนั้นก็วิเคราะห์ด้วยสถิติ เอส พี เอส เอส นะครับ และ เอ เอ็ม โอ เอส นะครับ รวมถึงการวิเคราะห์สัมภาษณ์นะครับ วิเคราะห์สมการโครงสร้าง การถดถอย การวิเคราะห์องค์ประกอบนะครับ และการวิเคราะห์ความแปรปรวน ผลการวิจัยพบว่าภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงมีอิทธิพลเชิงบวกนะครับ ต่อการลดความตั้งใจลาออกของพนักงานนะครับ โดยช่วยเสริมสร้างความภักดีและความพึงพอใจในกระบวนการในการทำงานการเติบโตส่วนบุคคลนะครับ และความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะครับ อีกทั้งการระบุตัวตนกับองค์กรมีบทบาทสำคัญต่อการรักษาพนักงานนะครับ เนื่องจากช่วยเนื่องจากช่วยสร้างความสอดคล้องกับค่านิยมขององค์กร และลดความตั้งใจลาออก ขณะเดียวกันความพึงพอใจในการสื่อสารก็มีส่วนช่วยสร้างความไว้วางใจ และความผูกพันต่อองค์กรนะครับ ซึ่งส่งผลต่อการตัดสินใจอยู่กับองค์กรต่อไปนะครับ โดยสรุปแล้วว่าวิจัยนี้นำเสนอแนวทางการจัดการที่มีประสิทธิภาพในการลดการลาออกของพนักงานในอุตสาหกรรมไฮเทคนะครับของประเทศจีน และแสดงให้เห็นว่าภาวะผู้นำวัฒนธรรมองค์กรและการสื่อสารภายในเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญต่อการรักษาทรัพยากรบุคคลได้ในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับสำหรับกับผมนายวันชัยเรืองคำพัฒน์ก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ